G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View
Advice มากกว่าที่คุณคิด
ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราเช่นเคย
เช่นเคย เช่นเคย
กับ OverclockzoneTV ซีซั่นสองครับ
ทีวีทีวีทีวี
เออไม่มีไอคู่ด้วย วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์
อ้าวเป็นปัญหา
เจอกับเราเหมือนเดิมสองตัวนี้
นี่นี่
นะ เป็นอะไรไม่ได้ครับ นอกจากสรุปข่าวประจำสัปดาห์
อ่าครับผม
หรือไอ ที News นั่นเอง
ครับ
วันนี้เรามีแจกของรางวัลด้วย
เอามีแจกของรางวัลด้วย
อ่าต้องดูข่าวให้จบก่อน
แจกอะไรครับ
ไม่บอก
เราไม่บอกอีก
เอาข่าวแรกก่อนเลย วันนี้เวลาน้อยเหลือเกิน
อ่า อ่าเวลาน้อยครับข่าวแรกครับ เป็นข่าวจากทาง Microsoft Microsoft เออใช่ Microsoft เนี่ยเขาผลิต
เหรอ อืม
Launcher
เฮ้ย
อ่าสำหรับสำหรับไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อล็อก ล็อกเก็ต
Rocket
อ๋อ ไม่ใช่นั่น
นั่นยิงบึ้มเลยนะนั่นน่ะ
นั่นซอมบี้
อ่า Microsoft ก็ได้ผลิต Launcher สำหรับ Android มาสักพักหนึ่งแล้วแหละเขาให้ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยอ่าประกาศประกาศไม่ใช่ประกาศประกาศออกมาให้ใช้งานจริง ๆ แล้วครับ เป็นตัวสมบูรณ์แล้ว ก็คือคนที่ใช้
อืม
Android อยู่ อยากแบบมี Launcher สวยๆ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้ครับ หน้าตาเขาก็เรียบง่าย ชื่อว่า
หน้าตาเนี่ย
Aero Launcher
อ่าโอเค
อ่าของทาง Microsoft นะฮะ ลองไปโหลดกันดู เพราะผมดูแล้ว
อืม
อุ้ย น่าใช้
ครับ
สะอาดตาดี
ตาตาด้วย
นวล
เนียน
เนียน ขาว
อืม ไม่ใช่แล้วล่ะ
อ๋อ เออ
คงเป็นน้องเมื่อคืนแล้วล่ะ
นั่นแหละฮะ ลองไปดูครับ ก็ Microsoft ก็แปลกนะ
ทำไม
มาทำให้กับ Android
อืม
ตัวเองก็มีระบบปฏิบัติการตัวเอง
แต่ก็ไม่ทำ
ไม่ทำมาทำให้คนมาทำให้ Android
เป็นคนใจกว้าง
เป็นคนใจกว้างนิสัยดี
โอเค ก็โอเค ก็ต้องลองดูกัน ใครสนใจก็ลองไปหาโหลดดูกันนะ
ใช่ครับผมสำหรับคนที่ชอบแต่ง
โอเค ข่าวแรกของผมอะเป็นข่าวจากทาง Google Play Games นะครับ ได้เพิ่มความสามารถใหม่ฮะ เชื่อว่าถูกใจเหล่าเกมเมอร์อย่างแน่นอน
ครับ
ยุคนี้ฮะการอัดวิดีโอเนี่ยระหว่างเล่นเกมเนี่ย
อืม
ได้รับความนิยมอย่างมากเลย ทาง Google ก็เลยพยายามจะต่อยอดแพลตฟอร์มของตัวเองครับ
ครับ
คือ YouTube Gaming ของตัวเองนั่นเอง
ครับ
ล่าสุดได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ครับ ก็คือ Google Play Game สามารถกดปุ่มอัดวิดีโอ
อืม
แล้วแชร์ได้แบบง่ายๆแล้วตอนนี้
โอ้โห
วิธีใช้นะ ก็แค่เปิดเกมที่ต้องการแล้วฮะ แล้วก็
ครับแล้วก็ปิดเครื่อง
อัดไม่ใช่ แล้วก็อัดจาก
อ๋อ
Google Play Game แล้ว แล้วก็กดปุ่ม Record เลย แม่งเป๋เลย โดยสามารถเลือกความละเอียดได้ครับว่าจะเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี หรือว่า เจ็ดสองศูนย์พี
อืมครับ
อ่าและสามารถเพิ่มวิดีโอใบหน้าอันหล่อเหลาของตัวเอง จากกล้องหน้าได้อีกด้วย
อ่า อ่า
เมื่ออัดและตัดต่อเสร็จก็สามารถอัปโหลดขึ้น YouTube ได้ทันที
อ่า ถือว่าเจ๋งสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมอย่างคุณอ่ะ
ใช่
คุณแบบชอบโชว์อ่ะชอบเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ย
ใช่แน่นอน พวกบ้า
เออ เติมตังค์เข้าไปดิ เกมล่าสุดนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
อุ้ยไม่บอกหรอก
<laughs> ใช้คำว่าเลขห้าหกหลักแล้วกัน
โอ้โห สะเตือนใจ
เติมเข้าไปสิ
โอเค
มันก็มีตังค์ไง
อืมเหรออืม
อืม อ่ะข่าวต่อไปแล้วกันเดี๋ยวจะหนักของคุณอุ้ยนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวคนอื่นมาดูก็จะโดนนะอ่ะข่าวต่อไปเป็นข่าวของผมครับเป็นข่าวจากทาง Google
อืม
Google เนี่ยสักพักมาเนี่ยที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับสมัครคนออกแบบเกี่ยวกับพวกชิปเซ็ตต่างๆนะครับผมก็คือคาดไว้ว่านะฮะ Google เนี่ยเขาจะทำตัวแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์ของเขาที่ชื่อว่า Google Pixel สี่ เนี่ย
อืม
เขาคิดผมคิดว่าเขาน่าจะทำทำเองหมดทุกอย่างทุกขั้นตอน
โอ้โห
โดยปกติ Google เนี่ยเขาจะจะดู Google Nexus พวกเนี้ยเขาจะจ้างพวก แอล จี
อ่าใช่
หรืออะไรต่างๆ Motorola ทำอย่างเงี้ยแต่คิดว่าโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยครับผมว่าคิดว่าอาจจะทำเองใช่รวมถึงชิปเซ็ต
จะทำเอง ทุกอย่าง
ซี พี ยู อะไรพวกนี้ด้วย
โอ้
ก็มีความเป็นไปได้ครับสำหรับข่าวนี้ถ้าทำออกมาจริงๆผมว่าน่าจะออกมาดีเลย
ใช่
อ่าเพราะว่าเราได้
เพราะมันผ่านทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง
อ่าทำตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ไม่ต้องไปผ่านเจ้านู้นเจ้านี้
ใช่แล้วก็ออกแบบอะไรสถาปัตยกรรมเราได้เต็มที่
อืม
ออกมาเป็นของตัวเราเอง
อืม
ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า
ต้องรอดู
แต่คิดว่าน่าจะผมว่ามีความเป็นไปได้สูง
ใช่
อ่าสำหรับข่าวนี้
โอเคครับ
ครับ
ข่าวต่อไปของผมมาเป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของทาง
อืม
ไลน์ นั่นเองเป็นตัวห้าจุดหกจุดศูนย์
อืม
ครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ย สามารถเพิ่มเพื่อนโดยการใส่เบอร์โทรได้ละ
โอ้ยง่าย
อ่ะ
ทีนี้
โดยการออกมาอัปเดตครั้งนี้เนี่ยคือทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android
ครับ
โดยเวอร์ชันนี้ฮะจะเน้นไปทางการเพิ่มเพื่อนเป็นหลักเลยเวอร์ชันนี้
อ๋อ
จากเมื่อก่อนเนี่ยจะสามารถค้นได้จาก ไอ ดี เท่านั้น
ครับ
ตอนนี้เนี่ยสามารถเพิ่มเพื่อนด้วยการใส่เบอร์โทรได้แล้ว
ครับ
ก่อนอื่นที่จะเพิ่มเพื่อนก็คือต้องเมมชื่อ
อืม
เพื่อนเนี่ยกับเบอร์
ครับ
ไว้ในสมุดโทรศัพท์หรือ contact ในมือถือเราก่อน
อ่า
ถ้าหากไม่ต้องการให้คนอื่นหาเบอร์เราเจอได้เนี่ยสามารถไปเซตได้ที่ setting ครับ friend แล้วก็ไปปิดตรง allow other to add แล้วยังมีเมนูแนะนำเพื่อน
ครับ
friend และ
อ่า
comment อ่ะเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย โดยจะมีโดยตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในเมนูเดียวกับเมนู
ครับ
friend เลย
อ๋อ
อ่ะ
ครับ
และถ้าหากไม่อยากให้เบอร์ใครในรายชื่อถูกเพิ่มเข้าไลน์อัตโนมัตินะ
ครับ
ให้ใส่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไว้ด้านหน้าของชื่อครับ
อ๋อนึกว่าปิดไลน์ทิ้งไปเลย
ไม่ใช่บล็อกไปไม่ใช่ โดยผู้ที่สนใจสามารถอัปเดตเวอร์ชันใหม่ได้แล้วทาง App Store
ครับ
แล้วก็ Google Play ครับผม
อืม
คือเวอร์ชันนี้เขาบอกว่าเขาออกมาเนี่ยเขาเน้นเน้นมาทางนี้เลย
เฮ้ยผม ผมว่าดีไงก็คือเวลา add อะ add เบอร์โทรศัพท์เลย
ใช่
ปกติต้องมาบอกไลน์ ไอ ดีอะไรกันมาลำบาก
ใช่มันจะมีไอ ดีตอนนี้มันจะมีให้เลือก ไอ ดี ด้วยแล้วก็เป็น phone เป็นเป็นใส่เบอร์ได้เลย
อ๋อง่าย
ใช่
ง่ายสำหรับคุณ
ใช่
อย่างนี้เวลาคุณชอบใครเห็นใน Facebook ก็
อ่ะ
จัดซะ
ลองดูว่าใช่ไหม
add ไปซะเออ
ถ้าไม่ใช่ก็หาหนทางกันต่อไป
<laughs> ถนัดในเราอ่ะ
โอ้ยสายนี้เลย
<laughs> อ่าข่าวต่อไปครับข่าวนี้ถ้าผมไม่ให้อ่านเนี่ยไม่หาแน่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ่าเป็นข่าวจากทางซัมซุงครับ <laughs> อ่า
อ๋อ ทำสูงนั่นเอ ง
ครับก็คือเขาบอกว่าเขาจะได้เปิดตัว Samsung Galaxy View กูผิดอีกแล้วเหรอ Galaxy View เขาจะ เขาจะได้เปิด เขากำลังจะเปิดตัว Galaxy View นะครับผม
ครับ
หน้าจอเนี่ยเขามีขนาด สิบแปดจุดสี่ นิ้ว
อืม
คือใหญ่มาก ไม่รู้จะพูดว่าใหญ่ยังไง เพราะว่าปกติ
มโหฬารล่ะ
คอมเราเนี่ย พี ซี ก็คนส่วนมากมาตรฐานตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่สิบ
อืม
โอ้โห และนี่คือ สิบแปด นิ้ว คือใกล้กับหน้าจอของมอนิเตอร์ไอคอมพิวเตอร์เราแล้ว
อืม
อ่า ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาทำออกมาเขาบอกว่าเขาไปเน้นในทางมัลติมีเดีย
อืม
ก็ไปสำหรับดูหนังแหละ
อืม
สำหรับคุณที่ชอบดูหนังอะ ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบคุณอะ
อ๋อ
เอ อ นั่นแหละ
เออ
ก็ตัวนี้ก็ทำออกมาครับ เจาะกลุ่มนี้โดยเฉพาะ ส่วนสเปคคร่าวๆเนี่ยฮะ
อืม
ก็ความละเอียดหน้าจอเขาจะเป็น Full เอช ดี อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะฮะ
ครับ
อ่า แล้วก็ ซี พี ยู ก็ยังไม่ได้ระบุมาชัดเจน แต่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์
ครับ
อ่า แล้วก็กล้องเนี่ยก็ยังไม่บอกมาว่าจะมีกล้องหน้าหรือกล้องหลังหรือเปล่า
อืม
อืม เพราะว่าเน้นดูหนังอย่างเดียว
นี่นี่สเปคคร่าวๆเลย
สเปคคร่าวๆ
ไม่บอกเลยสักอย่างเลย
เออ ก็คร่าวๆจริงๆไง
ข้าวจริง
อ่า นั่นแหละฮะ ก็แบตก็คิดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์
ๆอือหือ
ก็ถือว่าเยอะ
เยอะเยอะ
เอาดูให้สะใจกันไปเลย
ครับ
อ่า โดยความจำก็น่าจะประมาณ สามสิบสองถึงหกสิบสี่ กิกะไบต์
อืม
อ่า ครับผม
จูได้หลายเรื่อง
อืมดูได้หลายเรื่อง
จริงๆแบตนี้ห้าพันเจ็ด
ยัดกันให้แน่น ห้าพันเจ็ด
จริงๆเขาดูกันแป๊บเดียวแหละถ้า
ทำไมอ่ะ
เจาะกลุ่มพวกนี้ดูในห้องน้ำเต็มที่ก็สิบนาทีมันจะทำแบตเยอะๆมาทำไม
โอ้โหมัน มันลำบากมากเลยนะ คุณคิดดูดิยกจอ สิบแปด นิ้ว
ใช่
คือแบบคนถ้าคนอื่นเห็นยกไอ้จอที่เข้าห้องน้ำนี่ชัดเจนละ
โอ้ใช่แล้วแหละ
ชัดเจนละ
ชัดกว่าถือหนังสือโป๊อีก โอเค
เออ เขาเข้าไปดูหนังโรงอะไรก็ได้แหม
อ๋อเวลาแบบ
เออ อย่าเอาตัวคุณมาเปรียบเทียบดิ
อ่า อ๋อเหรอโอเค
อืม โอเค ก็ข่าวต่อไปเอาอะไรนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อืม
อ๋อ ก็ต้องมีแจกของรางวัล
ใช่วันนี้เรามีแจก
คุณเลยขี้เกียจอ่านแค่สองข่าว
ใช่
อ๋อ
โอ้พูดทั้งหมดเปลือกเลยกูเล่าก็ได้วะครับ
ครับ ก็มาอยู่ในช่วง
เออ
<laughs> แจกรางวัลกันแล้ว อย่างที่พูดไปเมื่อต้นต้นข่าว
ใช่วันนี้เราเรามี จากของรางวัลมาแจกนะ
สักโบไหม
<laughs> เป็นอะไรวันนี้อ่าเป็นจากทางน้ำบูนั่นเอง
อ่า ทันทา น
คือสองชิ้นเนี้ย
กลับหัวหรือเปล่า
จะได้คนเดียวไปเลยนะ
น่าน่าจะกลับด้าน
เอ้าเวรกรรม
แหมเป็นมุกเป็นมุก
คืออะไรบ้าง คืออะไรบ้างอ่ะบอกเขาไป
อ่าเป็นคีย์บอร์ดครับจากทางนับโบนะครับตัว
อ่า
เอ็กซ์ เก้า
อ่า
มีไฟ แอล อี ดี ด้วย
ใช่เปล่าโอเคใช่แล้วของผมก็จะเป็นที่รองเมาส์ครับ
ใช่สิ เอ๊
อ่า
อืม
กติกาเนี่ยมีอยู่ว่า
ว้าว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 
ให้คอมเมนต์ใต้เทปข่าวเรานะฮะ ว่า
ว้าวว้าวว้าว
ผลิตภัณฑ์ของน้ำโบมีกี่ประเภท
อ่า
อ่าไล่มาเลยปั๊บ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 มีอะไรบ้าง
อ่า
แค่นั้นเองง่ายๆ
ครับ
แล้วถ้าเราเห็นว่ามีคนตอบถูก เราก็จะเอาสมมุติมีตอบถูกเจ็ด
ครับ เราจะเลือกคนตอบผิดแทน
เจ็ดใช่
เออ
คนตอบผิดก็จะได้ไป
เออ ไม่ใช่
โอ้ย สมมุติมีคนตอบถูกเหมือนกัน
<laughs> ครับ
กี่คนเราก็จะมาจับรางวัลในในรายการนั่นเอง
อ๋อ ครับมาจับในถ้วยหันษาของเราอีก
ใช่ ใช่ด้วยหันษา
อืม
ก็คือกติกาตามนี้
ครับ
แล้วก็คอมเมนต์ใต้เทปข่าวของเราเลย
ครับ
อ่า
อ่า
สิ้นสุด
วัน
กิจกรรม
วันพุธ
วันพุธสองทุ่ม
สองทุ่ม อ่าทำไมต้องวันพุธสองทุ่มอ่ะ
ก็คือ ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกมา
เออ <laughs> ไม่เชื่อเขาตามเอออหอหมกตามเขาไปอีก
เออ ถ้าถ้าหลังจากนั้นนี่คือถือว่าสละสิทธิ์นะคือต่อให้ตอบถูกต่อให้สมมุติไม่มีคนตอบถูกเลยแต่ว่าหลังสองทุ่มไปแล้วมาตอบมาตอบถูกก็ไม่ได้
อ่า อ่า
อ่าก็คือ
เราก็จะเอาไปเอง
ใช่เสร็จเดรออะไรล่ะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางนับโว
เสร็จเรียบร้อยเออ ครับที่ส่งของรางวัลมาให้เราร่วมกิจกรรม
ที่ได้ส่ง คีย์บอร์ดและ ที่รองเมาส์มาให้พวกเราได้แจก
อ่าร่วมกิจกรรมสนุกสนานกันนะฮะ
นะ ใช่ โอเค
ก็วันนี้
ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ
ไม่มีอะไรแล้วแหละ
ก็ขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเทปข่าวประจำสัปดาห์
ครับ เออ อ่า
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ